ท่านประธานครับ ผมใคร่ขออภิปรายเพื่อเป็นการสนับสนุนรับหลักการพระราชบัญญัติขนส่งทางรางพศ ของรัฐบาล และฉบับของท่านรัฐมนตรีมนพรเจริญศรี และก็พรรคเพื่อไทยเป็นผู้เสนอ ด้วยเหตุผล สองประการครับท่านประธานครับ ประการแรก ก็คือร่างพระราชบัญญัติ ฉบับนี้ทั้งสองฉบับครับ สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ในการสร้างความสามารถในการแข่งขัน มีจุดมุ่งหมายสำคัญในการพัฒนาอุตสาหกรรมและการขนส่ง ทางโลจิสติกส์ รวมทั้งการเชื่อม โยงเครือข่ายการขนส่งครับท่านประธาน เดี๋ยวนี้ประเทศของเรานี่ได้พัฒนากันมากอย่างกรณีจังหวัดอุดรธานีของผมเนี่ยมันจะเป็นฮับเป็นศูนย์กลางการขนส่ง ของอินโดจีนเลยนะฮะถ้าทำกันจริงๆอ่ะ เพราะเดี๋ยวนี้มี มีนิคมอุตสาหกรรมของภาคเอกชนไปทำ นะครับ และมีประชากรก็เพิ่มมากขึ้น ศูนย์กลางทางด้านอากาศศูนย์กลางทุกอย่างมีหมด เพราะฉะนั้นมันเป็นเหตุจำเป็นที่ผมจะต้องอภิปรายสนับสนุนของของ รัฐบาลชุดนี้ในการออกพระราชบัญญัติ ขนส่งทางรางเพราะมันมีความเจริญก้าวหน้าไปทำ ไปตาม บทของมันนะครับจนถึงปัจจุบันนี้ เราไม่ต้องยกแล้วฮะกว่าจะพัฒนามาถึงขนาดนี้ ถ้าไม่มีการขัดแย้งกันแบบกระท่อนกระแท่นมาจนถึงขนาดนี้มันมีความเจริญรุ่งเรืองไปแล้ว ท่านประธานที่เคารพครับเนี่ยมันจอดที่ลาวเนี่ยรถไฟเนี่ย แล้วกว่าจะจองตั๋วไปได้สามเดือนนะครับท่านประธานครับ แล้วเมื่อก่อนนั้นนะตอนที่ท่านหมอเชิดชัยได้พูดไปแล้วอะ ถ้าหากว่ามีการทำไปแล้วตอนนี้มันจะเจริญถึงไหนแล้วถึงกรุงเทพแล้ว กี่ปีแล้วครับตอนนั้นสมัยท่านนายกยิ่งลักษณ์ แต่ก็ไม่ต้องการไม่พูดเดี๋ยวมันจะสร้างความขัดแย้งกัน คือเราควรสนับสนุนครับในเมื่อเรามีโอกาสอย่างนี้แล้ว นะครับท่านประธานครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระราชบัญญัติทั้งสองฉบับนี้ มันการเป็นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานรางของประเทศเราให้เกิด ให้มีโครงข่ายที่สมบูรณ์ครอบคลุมไปทั้งประเทศ มีความเชื่อมโยงขนส่งกับระบบอื่นอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินขนส่งนะครับทางบก นะครับแม้กระทั่งเพื่อนบ้านของเราก็ทุกช่องทางในการที่จะต้องจัดการในเรื่องนี้ สิ่งที่พี่น้องประชาชนจะได้รับประโยชน์จากพระราชบัญญัติสองฉบับนี้ คือพี่น้องประชาชนจะได้รับความสะดวกรวดเร็วประหยัด และสำคัญก็คือความปลอดภัยในการสัญจรไปมาในที่ต่างๆมากยิ่งขึ้นนี้คือหลักการและเหตุผล และประโยชน์ของพระราชบัญญัติทั้งสองฉบับนี้ครับท่านประธานครับ ผมจะไม่ได้ลงรายละเอียดหรอกฮะเพราะว่ามันเป็นรับหลักการ นะครับ เพราะฉะนั้น ในลงรายละเอียดก็ไปว่ากันอีกอย่างหนึ่งซึ่งมันจะมีข้อขัดแย้งมีการพูดอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดถ้าจะลงรายละเอียดมันทั้งวันสามวันสามคืนก็ไม่หมดครับ ท่านประธานที่เคารพครับย้อนมองถึงข้อเท็จจริงที่เราปฏิเสธไม่ได้คือ ประเทศของเรายังมีความเหลื่อมล้ำ ในระดับสูง พี่น้องประชาชนเราไม่สามารถเข้าไปดูแล งานของรัฐได้อย่างทั่วถึงบางพื้นที่ตามบ้านนอกท่านประธานครับการเดินทางสัญจรไปมาเป็นการยากลำบากเสียเหลือเกิน ผมเป็นคนบ้านนอกครับ เมื่อก่อนนั้นก็มีแต่ทางเกวียน เดี๋ยวนี้เกวียนไม่มีแล้วแต่มันก็ยังมีลูกลังยังเหลืออยู่ กว่าจะได้มีความอำนวยความสะดวกอะไรต่างๆจนมาถึงทุกวันนี้นี่นะครับ มันก็ขนส่งไปตามอัตภาพของมันมีรถอีแตนรถอีแต๊กนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆเหล่านี้ พี่น้องทั่วประเทศก็ต้องการอยากเห็นระบบทางราง นะครับมันเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นอุดรขอนแก่นหรือจังหวัดใหญ่ๆเชียงใหม่ นะครับ ถึงอุบลราชธานีนครราชสีมา ในที่ชุมชนต่างๆมันจะต้องเกิดขึ้นอำนวยความสะดวกกับพี่น้องประชาชนบางพื้นที่ก็ต้องใช้เงิน ใช้ทองมากมายมหาศาลแล้วจะต้องทำอย่างไรล่ะครับจะต้องสร้างความเจริญต่างๆให้ไปถึงสู่มือพี่น้องประชาชนได้ล่ะครับ ไม่ใช่ว่ามากระจุกเฉพาะอยู่ในกรุงเทพเฉยๆ นะฮะ แล้วเราจะต้องมีวิธีใดล่ะครับที่จะต้องให้ ความทุกข์ของพี่น้องในพื้นที่ของประเทศนี้มีการกระจายความเจริญไปยังบ้านนอกให้ทัดเทียมพื้นที่ในหัวเมืองใหญ่ๆครับท่านประธานคำตอบก็คือว่าเราต้องมีการพัฒนาสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐาน ในประเทศของเราให้มีโครงข่ายที่กว้าง และครอบคลุมทั้งประเทศให้มากยิ่งขึ้นครับท่านประธาน แต่ท่านประธานที่เคารพครับ ถ้าถามว่าหากเราสร้างรถเมล์เราสร้างถนนหนทางเราสร้างสนามบินครอบคลุมไปทั่วประเทศมันเพียงพอหรือครับท่านประธาน ยิ่ง ที่จะทำให้ความเจริญต่างๆเนี่ยสามารถไปถึงพี่น้องประชาชนได้อย่างทั่วถึงมันก็ไม่ถึงนะครับ ก็ผมขอตอบว่า ทำแค่เพียงนี้ไม่เพียงพอหรอกครับ เราจะต้องทำให้มีการขยายสถานีรถเพิ่มจำนวนคันรถ หรือเพิ่มความยาวของระบบรางให้ครอบคลุมมากขึ้น อาจจะยังไม่เพียงพอนะครับท่านประธาน แต่คำตอบที่ถูกต้องเราจะต้องทำให้เกิดการพัฒนาคุณภาพของการบริหารระบบขนส่งทางรางให้สูงยิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องเราจะต้อง ทำให้การบริหารการเดินรถและการบริหารการขนส่งทางรางมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นสามารถบริการด้วยความ ที่ที่เหมาะสม เพียงพอต่อความต้องการของผู้โดยสารและพี่น้องประชาชน และจะต้องมีการพัฒนามาตรฐานการบริการ รวมถึงการซ่อมบำรุงรถและมี รางที่มีปัญหาและสามารถนำไปใช้ดูแลพี่น้องประชาชนให้เกิดความปลอดภัยและขนส่งให้ทางสินค้าให้ดียิ่งขึ้น เราจะต้องอำนวยความสะดวกการขนส่งทั้งผู้โดยสารสินค้า พวกเขาพึงพอใจให้มากขึ้น ในขณะเดียวกันครับท่านประธาน หากขนส่งระบบทางรางได้รับความนิยมมากยิ่งขึ้นผู้โดยสารที่มีพี่น้องประชาชนมาใช้บริการระบบทางรางขึ้นย่อมหมายถึงรัฐจะต้องมีรายได้จากการขนส่งเพิ่มขึ้น อธิบดี กรมขนส่งทางรางก็จะได้มีอะไรที่จะบริหารให้มากยิ่งขึ้นอย่างที่ท่านสสได้พูดไปแล้วว่ามีบุคลากรเพียงร้อยกว่าคนถ้าพระราชบัญญัติฉบับนี้ออกมามันก็จะมีความเจริญมีงานที่เป็นหลักเป็นฐานในยิ่งขึ้นเกี่ยวกับระบบทางราง เพื่อจูงใจในการพัฒนาคุณภาพในระบบให้ดียิ่งขึ้นครับท่านประธานทั้งด้านตรงต่อเวลาความน่าเชื่อถือประสิทธิภาพระบบประการที่สองนิดเดียวครับท่านประธาน นะครับ มันสนับสนุนนะครับท่านประธานมันต้องมีอะไรที่สนับสนุนโดยเหตุด้วยผลครับท่านประธาน ท่านประธานที่เคารพพระราชบัญญัติทั้งสองฉบับนี้มีการส่งเสริมให้เกิดการแข่งขัน เพื่อพัฒนาระบบรางตลอดทั้งภายในประเทศผู้ที่ต้องการประกอบการทุกรายไม่ว่าจะเป็นรัฐหรือเอกชนนี่เปิดกว้างผมอ่านคร่าวๆเลยนะเปิดโอกาสมีสิทธิ์แข่งขันในการรับใบอนุญาตอย่างเท่าเทียมกันครับท่านประธาน เรื่องการแข่งขันในการบริการนี้จะเป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่จะเกิดประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนมากและไม่ว่าผู้ประกอบการจะเป็นเอกชนหรือของรัฐจะต้องมีการพัฒนาบริการเดินรถให้พึงพอใจของพี่น้องประชาชนแข่งขันโดยเสรีครับท่านประธานเพราะฉะนั้นการกำหนดนะครับให้มีการบริการแก่พี่น้องประชาชนให้อย่างเสมอภาคการเก็บโดยสารค่าขนส่ง การแข่งขันอะไรต่างๆมันก็จะเดินดีขึ้นนะครับโดยเฉพาะในเรื่อง ค่าเดินทาง นะครับหลายรอบการบัญญัติตามมาตรา ห้าสิบสี่ก็น่าจะช่วย น่าจะช่วย การแก้ปัญหาเรื่องค่าเดินทาง แพงได้ดังนั้นกับผมขอสนับสนุนรับหลักการร่างพระราชบัญญัติขนส่งทางรางทั้งสองฉบับครับ เพื่อให้เป็นไปตามกลไกปีกฎหมายกำกับดูแลพี่น้องประชาชนในการเดินทางสัญจรไปมาในระบบทางรางและพระราชบัญญัติก็จะสนับสนุนการแข่งขันอย่างเป็นธรรมนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพประกอบการขนส่งทางรางอย่างเป็นรูปธรรมผมขอสนับสนุนครับขอขอบคุณครับ